วิธีตั้งค่าเป้าในเกม Warthunder นะครับผม บางคนเนี่ยจะได้เป้าแบบนี้ไปใช่ไหมครับ แต่ว่าของผมเนี่ยจะไม่ใช่แบบนี้นะผม ส่วนวิธีตั้งค่าจะเป็นยังไง มาดูกันครับผม เริ่มแรกนะครับ เราไปที่ Option นะผม มาที่ Ground Vehicle Battle Setting นะผม แล้วก็กด Sight Setting นะผม แล้วมาที่ Reticle นะครับผม เลื่อนลงมานะครับ หัวข้อแรกนะ ของผมจะใช้ชื่อว่า Sona U F C S นะผม เป็นเป้าอันนี้นะครับ แต่ตอนนี้ในจออาจจะบั๊กนะครับ อาจจะไม่เห็นนะครับ แล้วก็คุณก็เลือกสีตามใจชอบได้เลยนะผม แต่ของผมจะใช้เป็นสีดำนะครับ แล้วก็ตัวบอกระยะเนี่ย ผมก็จะไว้ข้างบนขวานะครับไอ้ข้างบนซ้ายนะผม ข้างล่างนะครับ แล้วก็จะเป็นตัว reload เนี่ย reload ผมก็จะไว้บนซ้ายนะครับ คู่ๆกันนะครับตอนยิง หลังจากที่คุณตั้งค่าอะไรเสร็จแล้วเนี่ย อย่าลืมนะครับ กด save นะผม กด save หลังจากที่คุณตั้งค่ารถถังทุกคันอ่ะเสร็จแล้วนะครับ อย่าลืมกด save นะครับ ถ้าถ้าคุณไม่กด save สิ่งที่คุณทำไว้ทั้งหมดจะหายไปนะครับ ฉะนั้นกด save หนึ่งทีปักปักย้ำไปหลายๆทีก็ได้นะครับ เรียบร้อยผม เป้าของคุณก็จะเปลี่ยนไปนะครับ แล้วก็ส่วนของใครนะครับ หลังจากที่คุณตั้งค่าเสร็จแล้วนะครับ แต่ว่าคุณอยากเก็บค่านี้ไว้นะครับ เพื่อไปใช้กับรถถังประเทศอื่นนะครับ คุณสามารถมากดตัวคำว่า save preset นะผมแล้วคุณก็ตั้งชื่ออะไรก็ว่าไปนะครับ ส่วนผมเนี่ยจะตั้งชื่อง่ายๆเลยแบบคนไทยอ่ะ เอออะไรง่ายๆนะครับ ผมก็ตั้งชื่อหนึ่งหนึ่งนะครับ นี่คือเป้าของผมนะครับ แล้วผมก็กด save ปึ้งหนึ่งทีนะครับผม แล้วเป้าผมก็จะกลายเป็นแบบนี้นะครับ แบบที่ทุกคนเห็นกันนะครับผม และนี่ก็คือ